สวยว่ะ ดู แดดมันออกอย่างเงี้ย ยังไม่ถึงนะนี่เจ้เอ้ย อีกไกลอยู่ ออกกำลังกายไป มากกว่าเดิมอีกอะ โอเค สวัสดีค่ะ ชาวโลก <laughs> มาแล้วมาแล้ว ทักทายค่ะ มื้อนี้ได้หยุดมื้อนึงก็เลยเข้าป่าเด้อจ้ะ พาพี่น้องเข้าป่ามาเบิ่งหิมะ ว่าสิพาเก็บเห็ดแต่ขี้คร้านขุดหิมะ หิมะมันหลายโพด <laughs> หน้าร้อน หน้าร้อนบ่มีเวลามาบ่ฮู้จักป่าพร้อมเนาะ อันนี้ป่ามันอยู่ไกลบ้าน พาย่างเข้าป่า พี่น้องเบิ่ง ก็นุ้ยพี่น้อง เห็นอีหยังบ่นี่ บ่ต้องซื้อน้ำแข็งให้ยากเด้อค่ะ ค่ะ <laughs> เย็นตลอดเวลาเลย เบียร์คอย <laughs> บ้านเฮากินเบียร์ใส่น้ำแข็งตลอดอะ อันนี้โอ้ยเปิดทิมไว้เป็นวุ้นขึ้นมาอยู่แหมมันเย็น เดินเข้าป่าค่ะ ไป ไปที่เดิมตรงที่ย่างไส้กรอก
ปวดน่องว่ะ
ใช่เจ๊เดินจะต้องไม่เกรงต้องเดินแบบ สบายสบาย
ปวดน่อง
<laughs> บอก
ไม่ได้วะ
บอกแต่เขาให้เดินสบายสบาย
หิมะมันเยอะจัด
เออหิมะมันเยอะจริง
ปวดน่อง
หิมะขึ้นเครื่องเครื่องหัวเข่านะพี่น้องคิดเบิ่งว่ะ เบิ่งความหนาของมันนะ ดีที่มันมีร่องให้ยาง มาเดินตรงนี้กลับไปบ้านนี้หลับสบาย โอ้ยมื้อนี้อากาศดีค่ะทุกคน อากาศบวกหนึ่งนะคะ หลังเปียกไปเบิดเลยห่อน ทักทายค่ะ มีใครอยู่ ไปเที่ยวไหนกัน เข้าป่าจ้ะเข้าป่าไปหาย่าง ย่างแหนมย่างไส้กรอกวุ้นเส้นกินพูดแล้ว
เออ
<laughs> เอามาด้วย ไส้กรอกไอ้หน่อย
เออที่สุด ที่สุด ได้มา เหล็กเสียบ
โอ้ยไม่ต้องเสียบมันมีแผ่นวางอยู่ มันมีแผ่นเหล็กวางให้ให้ย่างอยู่
เอาแต่มีดมา
ไส้กรอกกระแหนมหูมีดถ้ามากับมาโกไม่ต้องห่วงเลยเจ้เขาเตรียมทุกอย่าง
เออ
เตรียมกระทั่งไอ้ ไอ้กระดาษใส่ใส่ไส้กรอก เตรียมทุกอย่างจริง ต่างจากพี่ ต่างจากพี่อ้วนค่ะ <laughs> อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละ
ว่าก็จะ
เออ
มีแต่ น้ำดื่ม
คนนี้หนูต้องยัดให้เขาหนูต้องเอาใส่ให้เขา <laughs> คนนั้นไม่ต้องถามเลยจ้าของกูพร้อมแล้วของมึงแล้วแต่ <laughs> อุ้ยสวยอ่ะดู
อันนี้แสดงว่ามีคนเดินเข้ามารอยเป็นรอยเดินวันนี้นะเฉพาะวันนี้
ใช่มีมี
นี่
เพราะว่าอากาศมันดี
เฉพาะวันนี้มีคนเดินมา
สวยเจ้รูปนี้สวยมากเลย ไม่
ตะวันมัน
เออ
แดดมันออก
เที่ยวในป่า สวัสดีคุณแม่ติ๋วค่ะ
เที่ยวในเมืองเขาสวยจะตาย
<laughs> ในเมืองก็ไม่รู้จะไปไหนไปมาหมดแล้ว ไปทำงานก็เข้าเมืองทุกวัน เห็นมาหมดแล้ว เข้าป่ามั่ง <coughs> จากปากซอยเดินเข้ามานี่ประมาณสามโลได้นะเจ๊
อ๋อ
เออ
โอ้
โอ้ my god
โอ้
<laughs>
มีน่าล่ะปวดน่อง
อยากนั่งก็ไม่มีที่ให้นั่งอะมันมีแต่หิมะเต็มไปหมดเลย
มีน่าล่ะมันปวดน่อง
<laughs> งามบอพี่น้อง สวยเนาะเมืองไทยเราร้อนร้อนเอาหิมะความเย็นมาฝาก วันนี้คือแบบอากาศดีมาก
หนาวดีกว่าร้อน คืออารมณ์หงุดหงิดทำให้คนอารมณ์ฉุนเฉียว ถ้าอากาศหนาวแล้วใส่เสื้อผ้าอุ่นๆมันก็ทำมันก็โอเค
หยุดไอ้ป๊อป ป๊อปปี้มา
อืม
หยุดวันนี้หยุดอาทิตย์นี้ได้หยุดวันเดียววันนี้พรุ่งนี้ก็ทำงานแล้ว
อืมก็พาคนป่วยมาเดินในป่าเผื่อมันป่วย
เออ พาเจ้ใหญ่มาขยับเขยื้อนหน่อยโทรหาเจ้เจ้บอกว่านอนนอนอยู่บนเตียงเลยบอกเจ้ลุกเลยลุกลุกลุก ห้ามนอน
เอามาเอามาพาดแล้ว
เออ
เอามาพาด
เดี๋ยวเอามาพาดแดก <laughs> บอกเจ้ลุกเลยพาเดินเข้าป่า
อืม เต้นก็ไม่ได้ไปเต้นเอามาพาดแดด
เออ หิมะขาวงามจ้าดีจ้าน้องมะลิพี่ตีมสวัสดีค่ะเอื้อย มื้อนี้หนูพาเขาป่าจะบ่ได้เก็บเห็ดเด้อค่ะ สิพายางลุยหิมะไปอัน ไปหาย่างใส่กิน
คานไปได้ไหมเนี่ย
<laughs> กางเกงไม่เปียกหรอกมั้งเจ๊ เอาเลยตามสบาย
ดูที่ว่าอันไหนมันจะเร็วกว่ากัน
หุย เฮ้ยหิมะมันหนาจริงว่ะ ดูทุกคน หิมะเข้าขาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ป๊อปทำไรป๊อป
เดินออกกำลังกายแป๊บนึง
เฮ้ย หนาวเหงื่อร้อนอ่ะ งงป่ะ คือแบบหนาวหนาวเหงื่อร้อนมันอะหนาวเหงื่อ
พูดง่ายฟังยากนะเนี่ย
พูดง่ายเข้าใจยาก หนาวเหงื่อร้อนว่ะคุณวาสั้นเด้ หนาวเหงื่อออก โอ้ยหิมะครึ่งขาค่ะทุกคน คุณสูงกี่ร้อยเมตร หิมะท่วมครึ่งขา
ถึงแล้วหนึ่งเหรอ
ใกล้แล้วนู่น
อ๋อนึกว่าอันนี้
ใช่
อันนี้ที่สอง
อันนี้เขาเรียกป้อม ป้อมเพลิง ป้อมป้อมป้อมอะไรของเขาไม่รู้
ป้อมปราการเรือ สองเรืออุ๊ยมันมีอีกทางทางนี้ก็มีคนเดินเยอะ
ทางนั้นหนูไม่เคยไปเจ๊แต่ว่าทางที่เราจะไปมันอยู่ทางนี้ ต้องเดินไปอีกครึ่งกิโล ครึ่งกิโลก็ไกลอยู่นะ
เหนื่อยใจเลยดิถ้าเดินแบบหิมะอย่างนี้เหนื่อยใจหนึ่งใช้ใจอยู่
<laughs> ครึ่งกิโลเราตีไปเลย หนึ่งกิโลครึ่ง <laughs> เพราะว่าหิมะมันเยอะ อันนี้มันเป็นป้อม
อ๋อ
เอ่อ
ไว้ที่เขาแบบว่าที่ไอ้นี่ดูไอ้นี่เรือน่ะที่เขาจะดูว่าเรือไหนเข้าเรือไหนออกอะไรนะว้าว
สงสัยแล้วมั้ง แต่เขาจะดูตรงไหน
อยากเข้าไปดูข้างในว่ะ
หุยกลัวว่ะ
นี่
เอ่อรู้ไหม
กลัวไปเจอศพข้างในนี่
ไม่ใช่ คือวันนั้นนะที่หนูมาวันแรกเลยที่หนูรู้สถานที่ตรงนี้เนาะ
เออ
แล้วหนูไปเยี่ยวข้างหลัง หนูมีความรู้สึกแบบ
อ๋อโอเค
ขนลุกมากเลย ยกมือไหว้บอก
ปกติที่บ้านเขาปิดเขาไม่ให้เข้าหรอก
ไม่ ก็ลองไปดู
หึ
ลองดูมันมีประตูอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเปิดได้เปล่า
คิดว่าไม่ได้ ถ้าเป็นสถานที่ของเขาแบบไม่ค่อยให้เข้าไม่เข้าง่าย
มันมีรอยคนเดินอยู่ ไม่ ไม่รู้เผื่อใครมาขี้แล้วกบหิมะไว้เราไม่รู้นะเดินเหยียบ
อืม
นี่ไง หนูไม่รู้เจลองเปิดดูดิ
โอ้แต่ว่าเขาไม่ได้ไอ้นี่
อยู่บ้านพี่ช่วงนี้ป่วยบ่อย
เจ๊ไม่ได้เพราะว่า มันยากี้นี่
ตอนนี้ช่วงนี้อากาศดีแล้วป๊อป อืม ปิด <laughs> ปิดตายเลย เปิดไม่ได้ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง มัน อ๋อ สนิม สนิมแดก <laughs> เปิดไม่ออก ซ้ายเจ๊ สองหนุ่มยังไม่มาเลย ดูว่ามาแล้วแหละ ได้ครึ่งทาง ดู อุ้ยสวยมากเลยรูปนี้สวยสวย เจ action <laughs> เบียร์บ้านนี้ <laughs> มาบอกอะไรตอนนี้ฉันจะถึงอยู่แล้วเนี่ย ขอโทษนะคะพอดีมีสายเข่า อาตุไม่ได้มาอาตุไปโรงเรียน พอดีมีสายเข้าก็เลยตัดไป โหหนทางอีกยาวไกลเจ้ รูปนี้สวยมากหนทางอีกยาวไกล เดินต่อไปห้ามหันหลัง <laughs> เจ๊บอกกูปวดน่อง โอ้ยมันเหนื่อยตรงหิมะเนี่ยแหละ เฮ้ยหิมะสวย แต่อันตราย สวยอันตรายนะคะ กลับกล่องก่อน สวัสดีค่ะ สุขูสุคน hello เฮ้เฮ้วันนะ <laughs> อารมณ์ดีอยู่คนเดียวกลางป่านะครับ <laughs> ได้เบียร์ไปสองป๋อง อารมณ์ดีเลยจ้า ข้าวก็ไม่เล่นแหลกนะคะ <laughs> ลืมเบียร์ไปก่อน ข้าวไม่เล่นแหลกเลยค่ะ <laughs> เดินอยู่กลางป่านี่แหละจ้า พูดน่ะพูดลังคนไปพูดแล้ว เจ๊ไม่รอหนูเลย <laughs> กะ กะแบบว่าไปถึงหนูย่างไส้กรอกเลยใช่ไหม <laughs> เอาไส้กรอกอิสานมาย่างแล้วก็แหนม ได้แหนมมาสองก้อน แล้วก็ไส้กรอกสามก้อน จะเอาไปย่างตรงนู้น ก็ได้ได้ไส้กรอกของ ของประเทศเขาด้วยนั่นแหละ แต่ว่า ไส้กรอกบ้านเราอร่อยกว่า มีใครเขียนอะไรมั่ง สวัสดีน้องมาลีสวัสดีค่ะ อาตุ อยู่บ้านตรงนี้ ดีจ้า โอเค อ่านแล้ว ได้หยุดพูดถึงทำงานแล้วพอเราหยุดเราก็ไม่อยากอยู่บ้านนะก็อยากออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วเผอิญวันนี้เนาะอากาศมันดีแล้วก็มีแดดด้วย ก็เลย ออกมาเดินดีกว่า อยู่บ้านเฉยๆมันก็เบื่อซักผ้า ซักผ้าเสร็จแล้วก็ออกมาเดิน <coughs> สวัสดีนะคะ ทุกๆคนรายงานตัวอย่างเป็นทางการแล้วเพิ่นเบียร์สองป๋องนี่ปากหวานหวานค่ะ แก้มแดงองตอง เบียร์สองป๋องมันทำให้แก้มแดงได้นะเพราะอะไรเพราะหิมะ อากาศมันไม่หนาวเลยแต่เดินเดินเดินแล้วมันรู้สึกแบบเย็นแล้วเหงื่อออกอ่ะมันเป็นแบบ มันเป็นอาการที่แบบว่าเราไม่เคยเก็ตในเมืองไทย หิมะสวยมากน่าสนุกจ้ะ มามามาเล่นมาด้วยกัน <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือมันเป็นอาการที่แบบว่าอยู่เมืองไทยเราไม่เราเราเราไม่เคยเจออาการแบบนี้เนาะคือแบบว่า อากาศเย็นแต่เหงื่อออกข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเปียกไปหมดเลย ดูดิน่ะคนเดินนำทางอย่างก็รู้เลยว่าอยู่ไหน เจ๊ เจ๊เจ๊นั่งเยี่ยวก่อนสักพักหนึ่งก็ได้นะ หนูจะได้เดินทัน <laughs> เจ๊นั่งเยี่ยวก่อน เขาไม่ปวดเยี่ยวให้เขาเยี่ยว สวยเนาะ คือสวยจริงๆอ่ะดู <coughs> ปิ้งปิ้ง มาลโกมันเดินไปทางไหนไม่รู้อ่ะมันบอกว่าทางนี้เดินง่ายไม่มีหิมะมันว่างั้นคงจะมีแหละแต่ว่ามันเป็นรอยเกตรอยอะไรอย่างเงี้ย อืม โทรมาหาเราจะให้เราเดินย้อนกลับไปหาเหรออู้ ไปเจอกันอยู่ที่ย่างไส้กรอกแล้วกันงั้นอ่ะ ใกล้ถึงแล้วไง ขอนิดนึงได้ไหมไม่ถึงครึ่งเอานิดเดียวไม่ให้เจ้ก่อน
เอาสุกก่อน
โนเจ้นั่นแหละ ฟังเสียงหายใจด้วย หอบแล้ว หอบ เดินเหนื่อยมากหิมะ เจ้ไม่รอดแล้วเจ้เดินนำหน้าเลยพี่เนี่ยไม่รอดแล้วเนี่ย
เสียงเขามาเล่นเจสซีเปล่าวะ เขามาซ้อมไอ้นี่หรือเปล่า
เจ้มันไม่มีน้ำจิ เขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้ที่เขาเขาขับในหิมะ
อย่าบอกว่ามาทางนี้ ไม่มาเสียงไกลนู่น
<laughs> ถ้ามาทางนี้กระโดดกระโดดฝังหิมะเลยจ้า เขาเรียกรถอะไรนะภาษาฟินเขาพูดว่าไงนะเจ๊
เออเขาไม่รู้เหมือนกัน
อะไรว่า ลุ่มมีโกเน <laughs> ลุ่มมีเปื้อ ลุ่มมีเปื้อระเหรอ หรืออะไร มันพูดว่าอะไรวะป๊อป ไอไอไอรถสกีที่มันขับบนหิมะ ภาษาฟินพูดว่าอะไรนะ โอ้ย เหนื่อยแล้วจ้าว่ายไปได้ไหมเนี่ย <laughs> นางว่าย นางว่ายสาธุสาธุ เดี๋ยวก็ถึง
เห็นทางออกไปไว้แล้ว
ต้องต้องเลี้ยวไปทางขวาอีกหน่อยนึง มีมีโค้งอีกหน่อย ใกล้แล้วเจ๊โค้งสุดท้ายละ
อันนี้จำรอยทางเดินคนเดินออกนะเนี่ย
อืม แสดงว่าไม่มีใครแล้วมีแต่เรานี่แหละ อันนี้มันเขียนว่าอะไรวะ
ไม่ใช่เขาเดินทะลุมานี่นี่นี่รอยใหม่นี่เขาเดินมาทางนี้นี่นี่
สงสัย
นี่เขาเดินมาทางนี้
โอ้ยแสดงว่าเขาถึงก่อนเราแล้วมั้งนะ
ถึงแล้วนี่รอยรองเท้า
อันนี้มันเขียนว่าอะไรไม่รู้
อ๋อ ที่สนิท จายาเฮาตะ
ปิส
อันนี้
เลนโต
ที่ที่ที่สำหรับที่ก่อไฟปิ้งคือทางนี้
เออก็ทางนั้นแหละมันชี้ลูกศรไปแล้วอันนั้นมันคืออะไร สัญลักษณ์อะไรสิบหนึ่งกี่
อายาขอบเขต ขอบ
อ๋อ โอเค <coughs> เอาเจ้เหลือให้หนูเยอะเถอะ เฮ้ย หนูว่าแล้วกินเบียร์ไปสองป๋องทำไมมันเมาแท้ ไม่ได้เมาเบียร์เดนี่ <laughs>
หน้านายสูบไม่ชอบบุหรี่
เออ ขนาดไส้กรอกกระแหนมแช่แข็งมานะยังไม่เย็นเลยหลังเปียกหมด
ใครมานั่งพักวะ เนี่ย
<laughs>
หนูพักโทรศัพท์หนูแหละ
เออ
โทรศัพท์หาหนูอะ
อ๋อสงสัยเฮ้ยแต่มาโกะไม่นั่งแบบนี้หรอกหรือสงสัยจะเป็น จะเป็นเหล้าเนาะ อุ้ยดูสวยมากเลยทุกคน
นี่ถ้าเกิดเจ๊กระโดดไปนี้เอาเจ๊ขึ้นหน่อยนะ
โอเคอ่ะลองดูดิว่ายลองว่ายดูดิว่ายหิมะว่ายระวังเด้อมีมีตอนตอไม้หรือเปล่าหนูไม่รู้นะ คงไม่มีหรอกเพราะมันเป็นทางเดินฮะ
หงายเหรอ หงายหรือคว่ำ
ความ <laughs> ดูเจ๊ดิคิดดูหิมะมันเยอะแค่ไหนดู <laughs> เอาเจ๊ขึ้นได้เปล่า <laughs> โอ้ดูรอย ถ้าหงายถ้าหงายต้องเอากระเป๋าออกแล้วทำเป็นไอ้นี่ทำเป็นแองเจ้
ใช่
<laughs> ดู ไอ้ไอ้ป๊อปมันยังดูอยู่คิดว่าไปแล้ว <laughs> ไหนเจ้ให้หนูหนูทำไอ้นี่หนูทำแองเจอร์เจ้ถืออันนี้ให้หนู
ตรงนู้นแหละ
พี่ใหม่พี่ใหม่ คือแบบอุ้ยมันหนาวมากเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาหมวกขึ้นก่อน โอเค
หนึ่งสอง เด็กเด็กเด็กเล่นเด็กเล่น
ไปแล้ว ให้หนูขึ้นเลยจะได้ไม่เสียร่องรอย
เอ้ย อะ
โอ้โห ยังอยู่รอยยังอยู่อื้อหือเปียกหมดเลย
เบียร์หกไหมน่ะเป็นของเบียร์ว่ะ
หมดแล้ว หมดตั้งนานแล้วแต่หนูไม่ทิ้งไง นี่ค่ะ แองเจิลลงนะคะ แองเจิลลง นางฟ้าลง นางฟ้าตกสวรรค์บุย อุ้ยมีคนมา มีคนมา เงียบเงียบไว้เงียบเงียบเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนไทย
Joo, joo.
<laughs> กุ้มปิกกี้ฮัลโหล
Enkä tuota, en sitä niin
เอาคุยกับเราหรือคุยกับโทรศัพท์ไว้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยดูดู
หลังนี่เจ๊จะใส่รองเท้าไอ้นั่นที่มัน
ดูจะให้ดูนะว่า
รองเท้า ใส่เดินหิมะน่ะถึงหัวเข่าอ่ะ
เกือบครึ่งค่ะ รองเท้าแบบยาวๆอ่ะนะเจ๊
อันนี้นะ
<coughs>
ไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดนี้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันตอนที่หนูมาวันแรกมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เด็กกนุยกนุยกนุย โอ้ย อากาศดี <coughs> สองหนุ่มถึงที่ก่อไฟแล้วมั้ง เห็นรอยเดินใหม่ๆ เห็นยังเจ๊ <laughs> โอ้ย น้ำมูกไหลพี่น้อง ไปตรวจโคโรนามาบ่ติดนะคะ เพราะว่าเขาเฮ็ดงานโรงแรมเขาต้องป้องกัน เฮ้ย มีคนแต่ว่าเขากำลังออกกัน เห็นอันนั้นบ่ กองไม้น้อยๆนั่นน่ะ เห็นบ่ บ้านนก บ้านกระรอก แล้วแต่ผู้ใดมาอยู่ก่อนก็เป็นบ้านผู้นั้น เออ พอดีเลย เขาออกเข้ามา <coughs> Terve. Kiitos.
<coughs> ดู งามบ่ กระท่อมน้อยปลายนา กระท่อมน้อยกลางทุ่งนา เจ๊ใหญ่จัดการเลยโซโล่ ก่อไฟ มันมีเชื้ออยู่แล้ว ไม่ต้องยุยากติดติดแบบง่ายๆ สวยเนาะดูเดี๋ยวถ่ายให้ดู ตอนนั้นที่คอยไล่สดตอนนั้นจำได้บ่พี่น้อง หิมะเต็มเลย มันเกาะอยู่ต้นไม้เนาะ แต่ว่ามือนี่หิมะมันร่วงเบิดแล้ว อุ้ยก็นู่หิมะ <coughs> โอ้โห วันนั้นไม่โอ้โหดูทำไมต้องเอาขยะมาทิ้งอย่างนี้ด้วยวะ เอ้ยแล้วนั้นขวดของใครวะ ดูดิ นิสัยไม่ดีเลย <coughs> ดีว่ะ เรามาเขาพากันกลับ คือดีมากอ่ะ <laughs> ไม่รู้ตัวเอง <laughs> ไม่รู้ตัวเองเลยกูเกลียดมึงกูไปก่อน ไม่รู้ตัวเองหรอก <laughs> เขาก็เขี่ยไฟไอ้นี่นะ ไม่ให้มันลามเนาะ
ใช่
เพราะมันลมไง อืม อันนี้คือของสาธารณะนะทุกคนสาธารณะมันมี มันมีบ้านหลังตรงนั้นนะมีฟืนเต็มเลย รัฐบาลเขามาวางไว้ให้คนที่ที่เขามา มาเล่นเดินป่าเดินอะไรก็ได้มาย่างเสร็จย่างอะไรกินกัน
ดี
อืม เจ๊เปิดตรงนั้นกว้างๆได้นั่งนะ มันมีแผ่นนั่งอยู่ตอนนั้นที่หนูนั่งกับมาระโกะไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้ว
เออก็เอากลับไปแล้วมั้ง เจ๊ว่าจะหาซื้อไว้อยู่แม่งจะหาซื้อก็หมด
<coughs> หนูหนูเห็นอยู่ในไอ้บ้านหลังที่ว่าเอา ตรงที่เราไปเอาไม้อะส่วนมากเขาจะเอาไปไว้ตรงนั้นแหละ <coughs> สวยเนาะ ที่เดิมค่ะทุกคนที่เดิม เพิ่มเติมด้วยหิมะเยอะกว่าเดิม สวยมากเลย